สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ปีใหม่ไทยปีนี้ก็ขอให้ สุขกายสุขใจนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้ครอบครัว เป็นครอบครัวที่ดีแล้วก็อบอุ่นนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันไพลินกองพันธ์รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะ เนื่องในวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์ที่เรา สืบทอดประเพณีแล้วก็ รู้จักกันมาอย่างยาวนานนะคะ จะเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ จะไปเที่ยวก็ขอให้มีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้อากาศร้อนอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ในเรื่องอากาศที่ร้อนจัดนะคะ ก็ทานน้ำดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อาหารการกินก็ให้ระวังด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ รองเล็กนะคะ รองบุษบาโชคสุชาตินะคะ รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ไทยสงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็อยากจะอวยพรพ่อแม่พี่น้องชาวหัวหินนะคะ ขอให้ ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ปราศจากทุกความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอติชาติชัยศรีครับ เป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินครับ ก็สวัสดีปีใหม่ วันสงกรานต์ไทยนะครับ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ช่วยดลบันดาลให้ พ่อแม่พี่น้องชาวหัวหิน มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความโชคดี สิ่งร้ายๆก็ให้ผ่านพ้นไป สิ่งดีๆเข้ามา ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ มั่งมีสีสุขนะครับ แล้วก็ รวยๆเฮงๆครับผม ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ผมจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาลหัวหินนะครับ ก็ในวิถีวันสงกรานต์ที่ถึงนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านจงมีความสุขนะครับ อยู่ครอบครัวอย่าง สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ พวกเราชาวเทศบาลหัวหินก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆแล้วกันครับ ขอบคุณครับ